ฝนกำลังตก ดูหิมะนะ ถนนลื่นมากเลยข้างล่าง ถนนหน้าบ้านกำลังจะไปตามนัดอีกแล้ว อากาศที่นี่เปลี่ยนแปลงทุกวัน เมื่อวานหิมะตกอยู่เลย เช้าวันที่ 4 ฝนตกอย่างหนัก โอ้ย Kjøre forsiktig. โอเค ที่นัดหมายแล้ว ใหญ่โตมโหฬาร แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ ต้องเข้าไปค้นหาอีกทีนึง โรงพยาบาลประจำภาค
Salut. Rett fram, står det.
Ja, du prøver å lese selv.
Mammografi-screening rett fram.
Ja. เขาบอกว่าตรงไปข้างหน้า เพราะว่าตอนปีนู้นมามันอยู่ตึก
Ja, da.
อู้ Du må se นะ Jeg klarer ikke å hjelpe.
Det der.
Traktoren kommer, hva skjer? Den da? Den huset? อ๋อ มันย้ายมาอยู่หลังนี้แล้ว ตอนแรกอยู่หลังใหญ่นู้น มาตามป้ายนะจ๊ะ ปัญหาก็คือว่าจอดรถแล้วจ่ายตังค์ยังไง <laughs> เพราะว่าบัตรบางคนมันไม่อ่าน ถ้าจ่ายเป็นบัตร 25 โครน หาเหรียญจากที่บ้านไม่มีอ่ะ คอยดูว่าจะเกิดปัญหาไหม หลังนี้ หาที่จอดรถก่อน
Hvor er det?
อีก 2 ปี
You are now off track.
มาอีกครั้งต้องมาตึกนี้ ตอนนี้ยังไม่เสร็จดี 2 ปีที่แล้วมาตึกใหญ่นู่น ตึกใหญ่ไกลๆนู่น ปีนี้เขาย้ายมาชั่วคราวอยู่ตรงที่เข้าไปเมื่อตะกี้เนี่ย ปีถัดไปให้มาตึกนี้ อีก 2 ปีข้างหน้าต้องมาตึกนี้ มาตามนัดเรียบร้อยแล้ว ไวมาก กำลังจะกลับมาสองรอบแล้ว สถานที่ยังไม่เหมือนกันเลย
You are now off track.
เขาบอกว่าอีก 2 ปี ต้องไปตึกนี้